มืดไปหมดเลย เออ ยัง
เล่นไปตองไหมครับ
เอออย่าเลยอย่าตองอย่าตองเลย ไอ้มาเล่นแต่เกม ไอ้มาเล่นแต่เกม ไอ้มาติดเกม มืด อ่ะไฟอะไร ไฟอะไร ไฟอะไรคะ คอกม้า คอกม้าค่ะ ควันอุ้ยพระไอพระจันทร์สวยมากเลยวันนี้ พระจันทร์สวยมาก แม่น้องก็เป็นมะเร็งค่ะตอนที่พี่แพรรี่รู้ว่าแม่เป็นมะเร็งพี่แพรรี่ทำยังไงคะไม่ทำอะไรเลยค่ะ ก็พยายามหาวิธีช่องทางวิธีการรักษาให้ดีที่สุด ไม่ทำอะไรสักอย่างเลย พยาธิธรรมโมหิพยาธิงอนาตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่สามารถล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ ทำเหมือนแม่ไม่ได้ป่วยแต่ว่าก็ให้แม่รักษาดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ หาตังค์เยอะๆค่ะ ตอนที่รู้ว่าแม่ป่วยคือต้องขยันแล้วก็หาเงินไว้เยอะๆ เตรียมตังค์ไว้รักษาเยอะๆจะได้ไม่เดือดร้อน เวลาที่ต้องใช้เงินต้องให้คีโมต้องให้ยามุ่งเป้า เราจะได้ไม่เดือดร้อนแม่จะได้ไม่ลำบาก ไม่เจ็บปวด นี่ไม่ต้องพูดถึงหรอกแค่ ไม่ต้องพูดถึงอะไรหรอกทุกคนแค่อันนี้ แค่เวลาเข้าโรงพยาบาลน่ะ แค่ห้องธรรมดากับห้องห้องพิเศษอะวิธีปฏิบัติก็ต่างกันแล้วนะดิฉันจะบอกให้ นอนห้องรวมกับนอนห้องพิเศษอะ คนละเรื่องเลยนะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอะวิธีการปฏิบัติกับคนป่วยอะ บอกให้ เจอมาแล้วกับประสบการณ์ เจอมาแล้วค่ะกับประสบการณ์ โอ้อยู่ห้องอยู่ห้องพิเศษพอรู้ว่าเป็นแม่เราโหดูแลดีมาก แต่นอนห้องรวมอะแต่นอนห้องรวมนะ รู้ไหม รู้ไหมว่าวันหนึ่งอะเจอคนไข้เยอะมันเหนื่อยนะอ่าเหนื่อยมึงจะมาทำทำไมล่ะ เขาไม่ได้มึงมาทำฟรีนี่มันไม่ใช่เป็นงานจิตอาสานี่มึงได้เงินเดือนอะ เหนื่อยมึงก็มึงก็ลาออกไปอยู่บ้านไปทำอาชีพอื่น มึงจะมาทำทำไมผู้ช่วยพยาบาล มึงไม่ได้ทำฟรีมึงได้เงิน เหนื่อยมึงก็ออกไปค่ะ ไปทำอาชีพที่ไม่เหนื่อยนอนอยู่บ้านค่ะไป เอ้า ก็มันบ่นแบบนี้ก็มันบอกมันบ่นแบบนี้ รู้ไหมเนี่ยว่าคนไข้เยอะมันเหนื่อยนะเอ้า รู้ว่ามันเหนื่อยแต่มันเป็นมันเป็นหน้าที่คุณนี่ มันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องที่คนไข้เขาจะต้องมารับรู้นี่ มันเป็นเรื่องของกูป่วยแล้วกูจะต้องมารับรู้อีกเหรอว่ามึงเหนื่อยไม่เหนื่อยงงมาก <laughs> ก็ ก็กูป่วยอยู่อ่ะกูป่วยกูก็อยากได้รับการบริการที่ดีกูต้องมานั่งรับรู้กับความทุกข์มึงตกลงใครจะต้องมาเป็นทุกข์เนี่ยระหว่างคนป่วยกับคนดูแลคนป่วย <laughs> งง งงเหมือนกันนะบางทีไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ เออ ทุกคนมีเงินทำประกันไว้เถอะทำประกันไว้นะคะ ถ้าพอมีตังทำประกันไว้เถอะประกันสุขภาพเจ็บป่วยรักษาดีๆนะยังไงก็ดีกว่านะ นะไหนๆชีวิตอะ พูดไว้เลยนะชีวิตอะ เกิดมาครั้งหนึ่งแล้วทำงานเก็บเงินแล้ว เสียกับเรื่องอื่นได้นะคะซื้อประกันดูแลตัวเองนะ นะทุกคน ซื้อประกันดูแลสุขภาพตัวเองไว้นะคะเวลาเจ็บป่วย จะได้แบบเข้าถึงการรักษาที่มันดีๆ ให้มัน เออชอบแวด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  ไม่รู้จะแวดแวดแวดทำไม ตอนแม่ดิฉันป่วยตอนแม่ดิฉันป่วย มีเงินเหรอ จะไปรักษากรุงเทพอ่ะจะไปโรงพยาบาลกรุงเทพอ่ะมีเงินเท่าไหร่ มีเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวก็ต้องส่งถูกส่งตัวกลับมาอยู่ดีนั่นแหละจะไปอ่ะ ทำให้ได้อ่ะใบส่งตัวทำให้ได้นะแต่มีเงินเท่าไหร่ มีเงินเท่าไหร่ก็เรื่องของกูหน้าที่มึงก็คือทำใบส่งตัวค่ะไม่ใช่มีหน้าที่มาซักประวัติ สรุปมึงเป็นอะไรมึงเป็นหมอหรือว่ามึงเป็นเจ้าหน้าที่อำเภอ สรุปมึงเป็นอะไรมึงเป็นหมอหรือเป็นเจ้าหน้าที่อำเภอมึงจะมาซักประวัติ <laughs> เอ้าก็มันพูดอย่างนี้จริงๆมันพูดอย่างนี้เลยมันพูดแบบมีเงินเท่าไหร่ มีเงินเท่าไหร่ จะไปโรงพยาบาลกรุงเทพอะมีตังค์เหรอ ถ้าไม่มีตังค์เดี๋ยวก็ถูกส่งกลับมาอยู่ดีแหละ <laughs> มันพูดอย่างนี้เลย แล้วมันก็ไม่ผ่ามันไม่ยอมผ่ามันผ่าไม่ได้ ก้อนเนื้อแม่ตรงตรงช่องท้องอ่ะมันปล่อย มันปล่อยให้ก้อนเนื้อใหญ่มากโตจนมันก็ไม่ให้อะไรให้คีโมก็ไม่ก็ให้ไม่ถูกให้ยาไม่ถูกก้อนเนื้อไม่ยุบ จนปล่อยให้ก้อนมันโตทำอะไรไม่ได้จนดิฉันแบบหมดหนทางแล้วพอดีตอนนั้นดิฉันแบบรู้จักผู้ใหญ่คนนึง เขาแบบเขาอุปถัมภ์โรงพยาบาลจุฬาอยู่ไง เขาอุปถัมภ์เขาก็จะมีสิทธิ์ของผู้ป่วยไง ผู้ให้การอุปถัมภ์โรงพยาบาลน่ะบริจาคเงินน่ะ สร้างอาคารสร้างอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยช่วยเดินเรื่องให้อะไรให้ เดินเรื่องให้โอ้ไม่งั้นแม่ตายไปแล้วบอกตรงเลยแม่ตายไปแล้วเพราะว่ามันไม่ผ่าให้มันบอกผ่าไม่ได้ ไม่ผ่าให้ ไม่ยอมไม่ยอมอันนี้ จนมาได้อาจารย์หมออาจารย์หมอกิจ จำชื่อได้เลย ชื่ออาจารย์หมอกิจเก่งมากอาจารย์หมอกิจโรงพยาบาลจุฬาเก่งมาก อาจารย์หมอกิจค่ะ อาจารย์หมอกิจ อยู่จุฬาเก่งมาก เขาก็พยายามผ่าเลาะชิ้นเนื้อเลาะอะไรออกมาจนหมดเลย เนื้อที่มันเป็นเชื้อร้ายอะทุกคน ก็เลยอาการแม่ก็เลยทรงตัวแล้วก็ สามารถประคับประคองมาได้จนถึงทุกวันนี้ ประคับประคองมาได้จนถึงทุกวันนี้ อยากผ่าใช่ไหม อยากผ่าตัดใช่ไหมจ่ายตังมาค่ะค่าค่านอกเวลา นะ แต่ถ้าปกติ ถ้าปกติผ่าได้ไหมได้แต่รอคิวนะ ได้คิวเดือนไหนไม่รู้นะค่ะรอไปก่อนนะแต่อยากผ่าเร็วไหมอ๋ออยากผ่าเร็วเหลือจ่ายมาค่ะเดี๋ยวผ่าได้นอกเวลา แต่ต้องเสียค่านอกเวลานะ เสียค่านอกเวลาค่ะผ่าให้ได้ค่ะ แต่จ่ายตังมานะคะนอกเวลา <laughs> ตลกป่ะตลก ตลก อ่ะ แต่ถ้าในเวลาต้องตามคิวค่ะรอไปเถอะสองเดือน พอดีอ่ะ เนื้องอกใหญ่เท่าลูกนิมิตพอดีรอสองเดือน รอผ่าสองเดือนก็เนื้องอกก็ก็ใหญ่เท่าลูกนิมิตพอดีค่ะ เนื้องอกก็ใหญ่เท่าลูกนิมิตพอดี เนื้องอกก็คือเนื้อมะเร็งไงเชื้อมะเร็งไง เชื้อมะเร็งไงคะ ทุกคนซื้อปั๊มดิอยากให้น้ำแรงก็ซื้อปั๊มมา อยากให้น้ำแรงก็ซื้อปั๊มมา อืม อยากให้น้ำแรงก็ต้องซื้อปั๊ม ทุกคนหน้าหนาวแต่มันต้องลดนะเพราะฝนมันไม่ตกมันหนาวก็จริงแต่ว่าฝนมันไม่ตก ฝนมันไม่ตก ฝนมันไม่ตกค่ะมันต้องลด ฝนมันไม่ตก
แต้มเดียว เดี๋ยวแบบนี้มันไป
ใช่ผิวดินแห้งไวหน้าหนาว ต้องลด
แต้มเดียว
ฝนมันไม่ตกนะ หนึ่งทุ่มแล้วเหรอเดี๋ยวไปเช็คเงินก่อนเดี๋ยวไปเช็คเงินก่อน อะไรมึงกูไม่เห็นมึงวิ่งมึงจะผอมเลยเนี่ย
เตะบอลมาแล้ววิ่งมาอีกอะ
โอ้ย วิ่งยังไงไม่ผอม
โอ้ยสองวันไม่ผอมเลยเหรอ
งง โอ้ย อะไรอะ
ขอเสียบปลั๊กหน่อย
ฮะโอเค
วันเล่นไปตอง
โอเคเอาเสียไป อ่ะ ระวังไฟ ระวังไฟช็อตนะ ฮะ
ว่าหนึ่งสองสามอุ้ย เอ้ยตกใจหมด
ไอ้มามึงเล่นเป็นนะเขาวะ
หนูได้หนึ่งแต้มแล้ว
ฮะ
หนูได้หนึ่งแต้มหนูชนะหนึ่งแต้ม
เฮ้ย
โอ้ อุ้ย ไม่ออกโอเค
อืมเอ้า ไอ้มามึงจะสู้เขาไงอะ
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่อีกแล้ว โอ้ย โดน
ยี่ได้กี่แต้ม
แต้ม แต้มเดียวอยู่ สอง
สอง
สองหนึ่ง
เขาตั้งกี่แต้ม เขาตั้งกี่แต้มนะ
สิบเอ็ดครับบอส
เปตองค่ะทุกคนเปตอง
ตาละพันครับ
เอออย่าเลยไอ้ไอ้ไอ้กิดมึง ตังเข้าไหมเออเดี๋ยวไปเช็คตังก่อน อุ้ยหนาวเดี๋ยวขอไปเช็คตังก่อนนะคะ
เท่ากัน
หลานค่ะหลานหลานไม่มี หลาน ก็แม่มันเป็น แม่มันเป็นน้องเราอะ แม่มันเป็นน้องเรา
ก็แต่อย่าเต้นอ่ะ